ก่อนหน้านี้ค่ายรถจากเวียดนามอย่าง VinFast เปิดตัวโมเดลรถไฟฟ้าทั้งหมด สอง รุ่นในสหรัฐอเมริกา นั่นคือ VinFast วี เอฟ อี สามสิบห้า ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็น วี เอฟ แปด และ วี เอฟ อี สามสิบหก ภายหลังเปลี่ยนเป็น วี เอฟ เก้า ล่าสุดในงาน Consumer Electronics Show หรือ ซี อี เอส ที่จัดขึ้นในลาสเวกัส VinFast เปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้าใหม่อีก สาม รุ่น พร้อมลุยตลาดจริงภายในปีนี้ สำหรับ สาม โมเดลใหม่จาก VinFast ได้แก่ วี เอฟ ห้า ขนาดตัวถังจัดอยู่ใน segment เอ เอส ยู วี ต่อมาจะเป็น วี เอฟ หก เป็นรถในพิกัด บี เอส ยู วี และ วี เอฟ เจ็ด รถ ซี เอส ยู วี และ สอง รุ่นที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้คือ วี เอฟ แปด เป็นรถ ดี เอส ยู วี และ วี เอฟ เก้า รถขนาด อี เอส ยู วี รวมทั้งหมด ห้า รุ่นจ่อตีตลาดอเมริกา แม้ตอนนี้ข้อมูลสเปคของโมเดลดังกล่าว ทางบริษัทยังไม่มีการเปิดเผย แต่มีการแนะนำการบริการอัจฉริยะ บวกกับเทคโนโลยี Infotainment การซื้อสินค้าออนไลน์ เล่นเกม คอนเทนต์สตรีมมิ่ง หรือคุมอุปกรณ์สมาร์ทโฮม ภายใต้แพ็กเกจการสมัครสมาชิก Smart Service มีตัวช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากขึ้น ทั้งยังมีการถอยจอดรถอัตโนมัติ คุมรถในการเข้าและออกจากช่องจอด ผ่านรีโมทในสมาร์ทโฟน ในแง่การออกแบบดีไซน์ของ VinFast จะมีเอกลักษณ์เดียวกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กับแถบไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวาลักษณะ V-shape รับกับโลโก้ได้อย่างลงตัว ในช่วงแรกของการทำตลาดในอเมริกา จะเป็นโมเดลที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ คือ วี เอฟ แปด ราคาในรุ่น Eco เทียบเป็นเงินไทยไม่รวมภาษีนำเข้า อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท และในรุ่น Plus ราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ส่วน VinFast วี เอฟ เก้า ราคาในรุ่น Eco อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท และรุ่น Plus ราคา สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยจะมีการรับประกันนาน สิบ ปี หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ไมล์ หรือประมาณ สองแสน กิโลเมตร ตอนนี้มีการเปิดรับจองแล้วนะครับ ก่อนจะส่งมอบในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ส่วน วี เอฟ ห้า วี เอฟ หก และ วี เอฟ เจ็ด จะตามมาในปีหน้าครับ นอกจากนี้ VinFast จะยุติการผลิตรถที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายใน โดยจะกลายเป็นแบรนด์รถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้ นั่นหมายความว่า สาม โมเดลแรกของ VinFast อย่าง Fadil Lux A สองจุดศูนย์ และ Lux เอส เอ สองจุดศูนย์ ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินจำหน่ายในตลาดเวียดนาม จะหายไปจากตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ นับว่าเป็นค่ายรถหนึ่งเดียวในอาเซียน มุ่งมั่นและกล้าที่จะลุยตลาดใหญ่อย่างอเมริกา และเปลี่ยนทิศทางไปยังรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์